สวัสดีครับ เช้าวันนี้ที่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ใส่บาตรร่วมกันนะครับ รับศีลรับพรครับผม สาธุ สวัสดีครับแม่ วันนี้ไปไหนอีกคนหนึ่งแล้วครับ วันนี้ไปไหนอีกคนหนึ่งครับ อ๋อ วันนี้ไม่ได้ใส่ ขอบคุณครับ
ที่มีติดรูปไว้ให้เบิ่ง สำหรับ เรื่องพรรคก็เน้นสสบัญชีรายชื่อนะครับ บ่อยากให้ไปอ่านอยู่ในคูหาทั้ง 67 พรรค เดี๋ยวสิเสียเวลา ในการเลือกตั้ง ก็ให้จำไปแต่บ้านนะครับ ว่าสิเลือกพรรคใด เบอร์ใด ก็ให้จำไป พอเข้า
ใส่บาตรร่วมกันครับผม
เบิ่งเบอร์ว่ามันตรงกับพรรคที่ เขาสิเลือกบ่ ก็กากบาท เฮ็ดเป็นเลข เป็นคูณนะครับ หรือว่าบวกก็ได้ ถือว่ากากบาทไขว้กัน
รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ
อย่าไปเขียนถูกนะครับ หากว่าเขียนถูกก็ถือว่าเป็นบัตรเสีย เพราะว่ามันบ่มีไขว้กัน ตาม ระเบียบของการเลือกตั้ง ต้องเฮ็ดเป็นกากบาทเป็นคูณหรือว่าบวกก็ได้
สาธุ
ดี แต่ว่าต้องกาให้ถูกช่อง ช่องขาวๆ ที่เพิ่นเฮ็ด
สวัสดีครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับแม่ สวัสดีครับ
ย้ำบอกพ่อแม่พี่น้อง
ผมอยู่กุดอารมณ์ครับ
เป็นบัตรเสียนะครับ เพราะว่าที่ออกไปใช้สิทธิ์ก็ อยากให้มันเป็นบัตรดีเกือบทั้งเบิด เสียก็ให้มันเสียน้อย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง หากว่าผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านใด บ่เข้าใจ ก็ให้สอบถามคณะกรรมการนะครับ ก็สิคอยแนะนำ ทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้อง ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในมื้ออื่น
ใส่บาตรร่วมกันครับผม
สวัสดีครับ
สาธุ
มาแต่เช้าเลยวันเนี้ย
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ใส่แว่นเลยเหรอฮะ
มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
เอาทำไมล่ะฮะ
มันเหมือนจะสายตายาวอะแต่ว่ามองใกล้ๆมองไม่เห็นเลยพี่
เหรอครับแต่ก็ยังดูสุขภาพก็ยังสดใสนะฮะ
ใช่ ได้แต่ว่าตามองไม่ได้ละ
แล้วปกติกลางวันทำอะไรฮะ
กลางวันทำงานอยู่ตรง MG อะค่ะ
อ๋ออยู่ MG
ใช่ค่ะ
ห้วยหลัวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรฮะ MG
เป็นแม่บ้านเขาอะ
เป็นแม่บ้านเขา
ใช่
อ๋อไปก่อนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
จ้ะสวัสดีค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
MG
ใช่ไหมพี่อยู่ไหนอะ
ฮะ ผมก็อยู่ห้วยหลัวนะฮะตึกตรงนั่นแหละฮะ
อ๋อตึกไม่ไก่อะเหรอ
ก็ตึกที่เขาขายของพลาสติกฮะ
อ่า
โทษฮะหมดแต่ฝอยเพลินเลย แมวลูกแมว ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ รับศีลพรครับผม สาธุ สวัสดีครับสวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เลือกตั้ง <laughs> ครับผม น้องครับของน้องเลือกตั้งได้ยัง ยังอายุเท่าไหร่ละตอนนี้
13 ครับ
13เห็นตัวใหญ่ๆเลย <laughs> นึกว่าแต่มีแบบนึกว่าแต่เลือกตั้งได้แล้ว ขาประจำอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
ตายใส่บาตร โอ้โหคิดจังไดสินั่งได้บาดนี้ บังหน่อยนะ
สาธุ สวัสดีครับ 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 ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านเลยนะครับ เลือกตั้งคนดีๆเลยนะครับเนาะ <laughs> เสียงไก่ขันเสียงนกร้อง กึกก้องทุกหมู่บ้านจริงๆเลยนะ ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยังไม่เปิดเทอมใช่ไหม
เปิดทางวันจันทร์เลยครับ
เปิดเทอมวันจันทร์นี้
ครับ
วันจันทร์ก็15เลยเนาะ
ครับ
น้องเรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
มาลีครับ
มาลี
ครับ
มาลี มาลีเขามีถึงม.3 เนาะ
ครับ
สงสัยจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีชาวบ้านรอใส่นะฮะ พระเดินมุ่งหน้าเข้าไปในวัดนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ